สวัสดีน้องๆที่น่ารักนะครับ เจอกันอีกสัปดาห์แล้วต้องบอกว่าติดใจโรงเรียนนี้นะครับ โรงเรียนอะไรครับน้องๆครับ
เราก็ยังคงมากับโจทย์รักที่น่าสนใจเช่นเคยนะคะ โจทย์รักในวันนี้ค่ะมีอยู่ว่าถ้าน้องๆจะต้องเลือกแฟนหรือว่าคนรักสักคนหนึ่งเนี่ยน้องๆจะเลือกคบคนที่ถูกใจ หรือว่าถูกต้องมากกว่ากันค่ะ
ตอนนี้เรามาทำความรู้จักกับทั้งสองทีมของเราก่อนดีกว่านะครับ
ดีค่ะ
ทีมแรกเลยครับอ่ะยืนขึ้นมาครับน้องๆครับ
กลุ่มเรา love
เอาละครับ อีกทีมหนึงดีกว่าครับ
ค่ะ เชิญเลยค่ะ
ยืนครับ
พวกเราป้าตุ๋ยสั่งลุยเฮ้
ทีมไหนจะขึ้นมา present ก่อนครับ สุภาพบุรุษหรือสุภาพสตรี
ทีมไหนพร้อมคะ
อ่ะทีม
นี่
Love Up สู้ๆกันเลยครับปรบมือดังๆนะครับ
เจ๋งจริงๆ เชิญเลยค่ะ
คนรักที่ถูกต้องนะครับ ก็คือเราต้องคิดถึงความเหมาะสมอย่างสมมุติ ถูกใจผู้หญิงสักคนหนึ่งผู้หญิงคนนั้นเขามีแฟน มันถูกใจก็จริง แต่มันก็ไม่ถูกต้อง เรื่องบางเรื่องเนี่ยเราอยากจะทำเป็นเรื่องที่เราถูกใจมาก แต่มันไม่ถูกต้องตามประเพณีนะครับ
อย่างผมเนี่ยครับ เจอแพนเค้กอย่างนี้นะครับ โอ้พระเจ้า อะไรเธอจะสวยขนาดนั้นถูกใจเลยครับ เข้าไปหาเข้าไปคุยครับ ไปเจอห้าสาว Wonder Girl ผมก็ชอบ โอ้ ผมก็เข้าไปคุยครับ แต่ว่ามันผิดศีลข้อสามครับ ผมมีแพนเค้กอยู่แล้วอะครับ Wonder Girl อะ
ถ้าอยากจะคบอยากจะมีแฟนควรจะเลือกด้วยนะครับ ดูใจกันไปก่อนช่วยเหลือกันนะครับ ก็จะประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับ
ก็มีกลุ่มหนึ่งค่ะที่พร้อมจะมาค้านกันอยู่แล้ว ถ้าจะมีแฟนทั้งทีเนี่ยต้องขอเลือกแบบถูกใจเท่านั้นค่ะ
อืม ไม่ถูกต้องไม่เป็นไร
อืม
ช่วยโลกร้อนนะครับ ช่วยกันปลูกต้นงิ้วนั่นเองครับ
ไม่ดีค่ะไม่ดี
ครับ เอามาปรบมือดังๆด้วยนะครับป้าตุ๋ยสั่งลุยครับ
เชิญเลยค่ะโซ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 
รักด้วยความรู้สึก เราก็ต้องรักใครเราก็ต้องรักด้วยความรู้สึก เราไม่ต้องใช้สมอง ไม่ใช่หมายถึงว่าเราโง่นะคะ หมายถึงว่าเจอครั้งแรกเอ้ยเออใช่ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ใช่แบบโอ้คนนี้ perfect หล่อฉลาด ก็แค่ความเหมาะสมภายนอกเท่านั้น
ไม่เสียใจที่เลือกเขา เรารักเขาแล้วอะค่ะ ไม่ว่าเขาจะทำผิดขนาดไหน เราก็ต้องแบบว่า คอยอยู่ข้างเขาอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ถ้าเขามีภรรยาแล้วก็ลูกแล้วอะครับ เราจะทำยังไงครับ
ก็เราก็ไม่ได้ไปยุ่งกับสามีเขานี่คะ เราก็แค่รักเขาเฉยๆอะ
แล้วถ้าเกิดว่าภรรยาของอีกฝ่ายหนึ่งรับไม่ได้อะครับ
เดี๋ยวผมขอตอบก่อนเลยนะครับ คือว่าสมมติเราไปเจอผู้ชายคนหนึ่งเรา
เออ
อ่า
รู้หรือเปล่าครับว่าเขามีแฟนหรือยัง อย่างผมเจอพี่คนเนี้ยบอกหุยหล่ออะไรอย่างเงี้ย คือชอบรู้หรือเปล่าว่าพี่เขามีแฟนเปล่าเลย คือชอบอะไรอย่างนี้นะครับ ความภาคภูมิใจนะครับ แน่นอนครับ การที่เราจะรักใครสักคนหนึ่งเนี่ย ไม่ใช่ว่ามันจะเป็นสิ่งที่ได้มาง่าย ๆ ความรักเนี่ยมันต้องพยายามครับต้องสู้ ไม่งั้นมันไม่มีทางได้ รักมันไม่ใช่สิ่งของนะครับ ความรักที่ได้มาด้วยความถูกใจ จะให้ความภาคภูมิใจได้มากกว่าถูกต้องครับ ยังไงก็ขอยืนยันครับว่า การเลือกสิ่งของหรือเลือกความรักเนี่ย ต้องเลือกที่ความถูกใจครับ ไม่ใช่ถูกต้องครับ
โอ้โห เป็นไงคะ เจอคู่แท้แล้ว เป็นขวัญใจน้องน้องชายหนุ่มนั่นเอง
เขายกตัวอย่างสมมติเรื่องอยู่
บ้าสายตาเขาจริงใจมาก ๆ เลยนะอ่าทั้งสองทีมเนี่ยเหตุผลฟังขึ้นแล้วก็น่าสนใจทั้งนั้นเลย แต่ว่าก็อยากฟังความคิดเห็นของน้อง ๆ ที่อยู่เชียร์กันข้างหลังห้องกันด้วยอะค่ะ
อะไรสำคัญที่สุดครับ ถูกใจหรือว่าถูกต้องครับ
ถูกต้องครับ
ถูกต้องนะฮะทำไมครับอ่อง
ไม่มีเหตุผล
รักไม่มีเหตุผล ถูกใจ หรือว่าต้องถูกต้อง
ถูกต้องค่ะ
อ้วนได้ไหมผู้ชายอ้วนได้ไหม
ได้ค่ะ ถ้าเกิดเขารักเราจริง
เตี้ยได้ไหม
ได้
ตัวเหม็นได้ไหม
ได้
รูปลักษณ์ภายนอกไม่ได้สิ่งที่สำคัญที่สุด แต่สิ่งที่เราเลือกเนี่ยก็คือนิสัย
พี่แอร์คุยกับสาวคนหนึ่งหรือว่าหนุ่มคนหนึ่งก็ได้ ที่คิดว่าเราเนี่ยอยากจะได้คนที่ถูกใจ แต่ไม่ต้องถูกต้องก็ได้มีไหมครับ อ่า คนนี้เลยครับ
ทำไมเราถึงอยากได้คนที่ถูกใจอะครับ
มีความสุขกว่าค่ะ
มีความสุขกว่า
คนที่เราเลือก
รักคืออะไร